นะฮะตอกเป็นลวดลายตามที่เราจินตนาการ นะฮะแล้วก็มีขั้นตอนหนึ่งก็จะต้อง ตัดออก
นี่เป็นอุปกรณ์นะฮะที่ใช้สำหรับแกะสลักนี่นะครับ
ครับ ครับ ผมกัด ตัดออกด้วยมีดให้มันเป็นรูปร่าง
ครับ อ๋อถ้าอย่างเป็นภาพนี้ใช้เวลาในการทำนานไหมฮะ
อันนี้ประ มาณอยู่ที่3 วัน
ครับ
เต็มๆนะ
ฮะ
ก็วันหนึ่งก็ 6-7 ชั่วโมง
พอแกะสลักแล้วก็มาลงสีด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ครับ
ครับ ราคาอย่างใบนี้เท่าไหร่ฮะผืนนี้ที่ครับ
อันนี้ 1,300 บาทฮะ
ครับ
1,300 บาท
ฮะ เป็นภาพเรือ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์นะครับ
ครับ
1,300 บาทงานฝีมือแมนนะ handmade นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นอันเดียวในโลกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็งานชิ้นเดียวฮะ
งานชิ้นเดียวในโลกนะฮะเพราะแต่ละชิ้นบางทีทำออกมาอาจจะไม่เหมือนกันทุกชิ้นอยู่แล้วไม่เหมือนอยู่แล้วเนาะ
งานชิ้นครับ อ๋อไม่เหมือนนะผมรับรองไม่เหมือนเพราะว่า
ครับ <laughs>
การตอกแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่รู้กี่ <laughs> ร้อยกี่พัน
ใช่ไหมฮะ
นะแล้วมันก็ freehand
โอ้สวยงามมากครับส่วนมากก็ประดับในตามบ้านนะฮะแล้วก็ร้านอาหารครับ
อิสระ คือมันเป็นงาน มรดกไทยอ่ะนะ
ครับ
มันงานศิลปะประจำชาติ
อืม
ที่เรา แกะตั้งแต่ว่าเรามีหนังใหญ่
ครับ
สมัย อยุธยารัตนโกสินทร์แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
อ๋อ
สร้างสรรค์พอให้มัน
ครับ ฮะ
เติบโตขึ้นมาเป็น งานประยุกต์
มีภาพใหญ่ๆกว่านี้มีไหมฮะใหญ่กว่านี้ก็มีเหรอครับ
ก็
แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งไหมฮะเป็นออเดอร์มาด้วยครับ
บางครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งหรือบางทีแต่ส่วนใหญ่ผมจะทำแล้วก็โอเคให้มา
ครับ
ตัดสินใจ
ครับก็เป็นของฝากให้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยฮะเป็นของที่ระลึกนะครับ
อิสระ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะฮะที่ฝรั่งชื่นชอบนะฮะรวมทั้งคนไทยแล้วด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวฮะก็ไม่จำกัดว่าเป็นฝรั่งคือโอเคนักท่องเที่ยวทุกชาติ
ครับนี่เป็นฝีมือจากคนไทยเลยนะฮะ ครับ ครับ
ก็มาเห็นเขาก็ชื่นชมในความ
อืม
เป็นมรดกไทย
ครับ
นะฮะ หายากนะฮะนับวันเพราะว่า
นะ นับวันจะเริ่ม
มันเป็นงานที่จะ
สาบสูญไปเนาะครับกับงานฝีมือนะ
ต้อง ใช้ความอดทนนะแล้วก็
ความพยายามอดทนครับละเอียดมากนะละเอียดครับในงานฝีมือฮะอย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับคุณลุงมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยนะฮะขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะฮะขอบคุณครับ
ความ นะฮะ
ครับนี่คือบรรยากาศในยามค่ำคืนที่ไนท์บาซ่านะครับกับผู้คนที่เดินขวักไขว่มากมายนะฮะตอนนี้ ทั้งชาวต่างชาตินะส่วนมากที่มองไปนี่จะเป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะครับ ก็สำหรับยามค่ำคืนแบบนี้ก็คึกคักมากมาเลยทีเดียวสำหรับที่ด้านหน้าไนท์บาซ่าเชียงใหม่นะครับ ครับกับสิ่งของมากมายที่เราได้เดินชมในยามค่ำคืนแบบนี้ฮะ กับตลาดคนเดินนะครับที่ด้านหน้าของไนท์บาซ่าเชียงใหม่นะฮะกับผู้คนมากมายที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับ เราก็ได้เที่ยวชมนะฮะคงไม่ทั่วเพราะกว้างมากนะฮะสำหรับที่ไนท์บาซ่าด้านนี้นะครับ อ๋อนี่เป็นกางเกงมวยไทยนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติชาวฝรั่งนะชื่นชอบมากถ้ามาเมืองไทยแล้วต้องซื้อกลับไปฝากสำหรับคนที่อยู่ทางประเทศเขานะแล้วก็ หลายๆคนนะชื่นชอบมวยไทยนะถึงต้องลงทุนมาเรียนมวยไทยกันเลยนะครับที่เมืองไทยเรานี่ฮะ ก็ยังเป็นสินค้าที่ขายดีฮะสำหรับคนไทยนะครับ โอ้โหเราเดินดูสิ่งของมากมายฮะที่อยู่บริเวณไนท์บาซ่านะเดินกันทั้งคืนก็คงจะชมกันไม่หมดซื้อของไม่หมดนะฮะมีสิ่งของมากมายที่เรา ชอบแล้วก็สนใจนะฮะราคานี้ก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสนหลักล้านเลยนะฮะกับที่นี่ของแปลกๆมากมายนะฮะเดินมาเหน็ดเหนื่อยแล้วผมเลิศนนท์ศิลาฮะคงต้องขอพักแล้วล่ะฮะเหนื่อยแล้วขอไปทานน้ำกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เดินจับจ่ายซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้านะก็มานวดเสร็จก็ไปทานอาหารกันต่อได้นะฮะก็จะมีร้านอาหารมากมายนะฮะให้ทุกท่านได้เลือกชิมเลือกชมกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีลานแสดงนะฮะในการแสดงโชว์ในทุกๆคืนนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีการโชว์ในเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะฮะที่ลานแสดงนะครับ ครับหลังจากที่เราเดินจับจ่ายซื้อของช้อปปิ้งด้านในนะฮะเราเดินมาถึงตรงนี้จะมีลานแสดงอยู่ตรงกลางนะมาสะดุดตาอีกครั้งหนึ่งกับการแสดงของลานแสดงตรงกลางของไนท์บาซ่านะครับ ซึ่งท่านใดที่เดินจับจ่ายซื้อของเสร็จแล้วนะฮะมานั่งพักทานอาหารตรงกลางลานนะครับแล้วก็จะมีลานแสดงด้านบนเวทีไม่ว่าจะเป็นลำเซิงลำระบำชาวเหนือนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังแสดงสำหรับระบำชาวเหนือฮะ
ตรงนี้กาแลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสวนอาหารเป็นซุ้มอาหาร มีอาหารหลากหลายนะฮะแล้วก็มีซุ้มเบียร์อะไรต่างๆด้วยเสร็จแล้วก็มีโชว์อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ ฮะโชว์เริ่มน่าจะประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งยาวไปจนถึงประมาณ 4 ทุ่ม
ครับ
ก็เหมาะสำหรับที่จะมาพบปะสังสรรค์โดยเฉพาะชาวต่างประเทศก็นิยมมา
ครับ
นะฮะเพราะว่ามีความหลากหลายทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการแล้วก็มาดูโชว์ด้วย นะฮะคนไทยส่วนใหญ่มาเดินที่ไหนก็มักจะมานั่งเล่นกัน หรือรอเมื่อยเหนื่อยก็มาเจอกันจุดนี้จุดนัดพบด้วยครับก็เชิญชวนมากัน
จุดนัดพบกันด้วยนะฮะ ครับ
<laughs> ดีฮะโชว์ดีใช้ได้ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ เราเดินเลือกซื้อสิ่งของชม ที่ตลาดไนท์บาซ่าแห่งนี้มาโอ้โหหลายชั่วโมงแล้วฮะแต่ก็เดินกันทั้งคืนก็คงไม่หมดแน่นอนเพราะกว้างใหญ่มากนะครับสำหรับสิ่งของ ตลาดที่ค้าขายอยู่ตรงนี้มีมากมายหลากหลายแล้วก็หลากหลายราคาด้วยนะครับสำหรับผมเลิศนนศิลาคงฝากไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวไปทานข้าวกับพี่แนนซี่กันก่อนกันอยู่ด้านในนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ NK Express Travel ขอนำท่านเยือนถิ่นล้านนาชมความงามของเวียงพิงเชียงใหม่ตะลุยป่าท้าทายในจังเกิลไฟสัมผัสดอยปุยไหว้พระ9วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดโลกโมลีชมไนท์บาซ่าในยามค่ำคืนริมรสอาหารอร่อยๆในล้านนาพร้อมทัวร์ครบสูตรในราคาพิเศษ 20 สายแรกเท่านั้น 027368444 ถึง 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
ขอนำท่านสู่กรุงปักกิ่ง เมืองประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และอลังการของประเทศจีน นำท่านเยือนกรุงปักกิ่ง สัมผัสวัฒนธรรมและอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ชมกำแพงเมืองจีน พระราชวังกู้กง หรือพระราชวังต้องห้าม จัตุรัสเทียนอันเหมิน หอบูชาเทพยดาและบวงสรวงเทียนฐาน วัดรามะ พระราชวังฤดูร้อนของพระนางซูสีไทเฮาทะเลสาบและเรือมังกรในพระราชวังช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดพื้นเมืองและตลาดรัสเซีย โชว์กายกรรมปักกิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ ลิ้มรสเป็ดปักกิ่งต้นตำรับที่อร่อยเลิศพิเศษแถมกระเป๋าสวยหรู NK Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจนมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก 02 736 8444-6 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
สัมผัสกับโบรโมภูเขาไฟที่ไม่ยอมหลับ บูโรพุทโธ พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ สุราบายา เมืองท่าส่งออก ศูนย์กลางการช้อปปิ้ง 3 เมือง 3 สไตล์ ในโปรแกรมท่องเที่ยวที่ตื่นเต้นสนุกสนาน 45 ท่านแรก 19,900 บาท 0 2736 8103 0 2736 8168 085 939 9909 เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เราคืออันดับหนึ่งสำหรับจุดหมายนี้ บาหลีมิใช่มีแต่วัดและทะเลเท่านั้น เที่ยวบาหลีมิติใหม่สไตล์ไฮโซ ราคาพิเศษ ชม ดินแดนแห่งเทพเจ้า เทพเจ้าการุดา เทพเจ้าวิษณุที่เกเวกา ระบำบาหลีพร้อมเรื่องราวรามายณะฉบับบาหลี เกจักดานซ์ นมัสการวัดเบซากีที่ใหญ่ที่สุดบนภูเขาเทพเจ้า ขอพรพระพิฆเนศที่ถ้ำช้างอันศักดิ์สิทธิ์ ชมถ้ำค้างคาวริมมหาสมุทรอินเดีย ร่องเรือท้องกระจกชมปะการังใต้น้ำ ให้อาหารปลากลางทะเล เที่ยวเกาะเต่า ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสีสดใส พร้อมตามรอยอารยธรรมบาหลีดั้งเดิม ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดจิมบาลัน ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก 15 สายแรกลดทันที 2,000 บาท โทร 027368444-6 085-939-9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 027368444-6
จะได้นะคะเวลาได้หมดลงแล้วค่ะ ใครที่อยากมาเที่ยวแบบแนนนะคะ มาเที่ยวมาสัมผัสศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนานะคะ มาเจอสถานที่เที่ยวแปลกๆใหม่ๆนะคะ ใกล้แค่นี้ค่ะที่เมืองเชียงใหม่ค่ะ ที่ภาคเหนือนะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีธุรกิจหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจน่ารักน่ารักจนกระทั่งถึงธุรกิจหรูหราใหญ่โตนะคะ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ 10 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ จะมีของที่ระลึกจากร้านหอมหวานเบเกอรี่ให้ทุกท่านค่ะ ร้านหอมหวานเบเกอรี่นะคะอยู่ เรียกว่าอยู่กลางถนนคนเดินเลยหาง่ายมากเลยนะคะ ใครมาเชียงใหม่ค่ะก็อย่าลืมแวะมาหาน้องยูเขาที่หอมหวานเบเกอรี่ค่ะ มาเชียงใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมมาพักที่โรงแรม Imperial Resort and Sport นะคะ ที่แม่ริมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณประวิทย์ดุษฎีดำเกิงนะคะ แห่งเชียงใหม่ค่ะ โรงแรมอิมพีเรียลค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ดาราจำเป็นผู้ร่วมทางทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะ เมืองไทยเราก็ประสบภัยน้ำท่วม ดีใจค่ะที่น้ำจะลดลงแล้วนะคะ เราสามารถช่วยบริจาคซับน้ำตาของคนประสบภัยน้ำท่วมได้ค่ะ10 สายแรกที่โทรเข้ามาเราจะมีโปรแกรมพิเศษค่ะ เที่ยวเชียงใหม่ดอยสะเก็ดไปกับคุณบอสไปโหน เป็น jungle flight กันนะคะ ไปเที่ยววัดนะคะ ไปเที่ยวดอยปุยนะไปโปรแกรมสนุกสนานนะคะ ในราคาพิเศษค่ะ สนใจโทรมาที่ NK Express Travel นะคะ 027368444-6 ค่ะ 0859399909 ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเลิศนนท์ศิลานะคะ ต้นค่าดนตรีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณประวิทย์ดุษฎีดำเกินค่ะ และโรงแรมอิมพีเรียลค่ะ ตอนนี้แนนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ